Super Chart อันดับที่ แปด
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
คาถาขุนแผนหลวงพ่อกวย กานต์ทศนะ คาถาขุนแผนหลวงพ่อกวย
ช่
ของอินดี้หนุ่มมากความสามารถกานต์ทศนะปังมาก
วยดล ให้คน
ยอดวิววิ่งขึ้นเกือบวันละล้าน เรียกว่าโดนใจแฟนๆทุกๆแพลตฟอร์มในโซเชียลเลยก็ว่าได้ค่ะ ทั้งเนื้อหาเพลงทั้งทำนอง รวมไปถึงเสียงร้องของหนุ่มกานต์ที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างลงตัวสุดๆ ไม่แปลกใจเลยที่ซิงเกิลนี้กระโดดเข้าไปยืนอยู่ในอันดับต้นๆ ตามชาร์ตเพลงลูกทุ่งทั่วประเทศได้แล้ว โดยเฉพาะที่ สิบ อันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ซิงเกิลนี้เข้าไปยืนอยู่ในอันดับที่ แปด เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมกานต์ ทศนครับตอนนี้เพลงคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวยก็ติดชาร์ตสิบอันดับเพลงดังในเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่ขอกันเข้ามานะครับแล้วก็อยากฝากผลงานเพลงนี้นะครับให้ทุกท่านขอเข้ามาเยอะๆฟังกันเยอะๆสนับสนุนกานต์ ทศนเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้พ่อกวยช่วยลูกทีอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปี ยังไม่พ้นจากความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ ลูกที วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สัก คน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนร คนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่น่ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู เออ วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สัก คน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่น่ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู สาวเมืองสวรรค์ ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็น หน้ากู
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย